ห้องก็คือทะลุผ่านรอบเดียวเลยเป็นไซเคิล
ไม่มีแมงหักอ่ะ
เพราะฉะนั้น
หักไหม
จากที่ปลา
ไม่เป็นไรมันเก่าแล้วไม่คมเลยทิ้งไป
ไม่ดูกูลองกันดูมาร์ค มาร์คกูเสียวข้อมือมึงว่ะมานี่
จะหลุดเลยเนี่ยเออ
ลอง
เป็นการทดลอง วิทยาพัฒน์ไม่ได้ ฟังนะ จากที่เราทำเรื่องปลาเราจะเห็นว่าบางช่วงเนี่ยเลือดปลามันจะไม่ไหลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
บางคนว่าเอ๊ะทำไมปลาเลือดไม่ไหลเพราะว่าในช่วงที่เลือดมันไม่ไหลก็คือเป็นช่วงพัก ปลาเขาจะมีการคือระบบของปลาเนี่ยเขาจะต้อง กระตุ้นกล้ามเนื้อทำให้เกิดการบีบแล้วก็เกิดการไหลเพราะฉะนั้น
เขียนเล่นดีกว่าไม่มีอะไรทำ
ปลาจะไม่พักปลาเขาจะ
รีบเก็บหัวใจมา
ถ้าเกิดเขาพักก็คือเขาแค่ อยู่นิ่งๆเขาจะไม่หลับเพราะว่าถ้าหลับก็จะตายไปเลยเขาจะแค่
ตาย
วางเฉยๆอยู่ วางยานอนหลับละเขาจะแค่อยู่เฉยๆแค่อยู่เฉยๆของเขาเลือดก็จะไหลช้าแล้วเพราะฉะนั้น
คมกว่าเว้ย
การกระตุ้นให้เลือดไหลของปลาเนี่ยก็คือการเคลื่อนที่การทำให้กล้ามเนื้อเกิดการขยับนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะดูลักษณะภายนอก ดูระบบของเส้นเลือดที่เข้าไป